แซงคุณเบิร์ดไปแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้คุณเบิร์ดได้แซงคุณฟุกไปแล้วนะครับ ด้วยการปาระเบิดไปหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วคุณเบิร์ดก็ถือมีดไปแล้ว คุณฟุกปาวิ่งวิ่งมาแล้วครับ เออ คุณเบิร์ดก็ยังนำอยู่ดีครับ ปีนขึ้น ตรงราวจับบันไดซึ่งไม่รู้มึงจะปีนไปทำไมนะผมอ่า คุณเบิร์ดตอนนี้ก็ยังนำอยู่นะครับ อ่า
อะไร
อ่า ตอนนี้คุณเบิร์ดท้าทายโดยการหันไปข้างหลังนะผม แล้วปาเจ้าพลั่วเนี่ยไปใส่คุณฟลุกนะผม ซึ่งกำลัง
มาเดียรู้
เกือบสองนะ
มาเดียรู้ได้ไง
เอ้าเราเข้ามาแล้วไง
วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลา
โอ้โห
<laughs>
เหนื่อย
โหดนะผม ตอนนี้คุณเบิร์ตก็ยังนำตามปกตินะยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากมายผม คุณฟุกช่วยทำอะไรให้มันตื่นเต้นได้ไหมครับ
ได้ครับ อืม
ไม่โดนนะผมรู้สึกเขาจะทำอะไร ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน spacebar ดูก็ ตอนนี้คุณเบิร์ตก็ท้าทายอีกครั้งนะผม อืม อืม อัดอยู่ปะครับเนี่ย อัดอยู่ครับ
มาเดียอัดดิ
อัดตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้คุณเบิร์ตก็ยังนำไปตามปกตินะผม นะคุณฟุกใช้ทางลัดครับผม ตอนนี้ใกล้คุณเบิร์ตมากเลยครับ
ทางอะไร ใช้ทางลัดได้เหรอ เฮ้ย ใช้ทางลัดได้ไงอ่ะ
ตอนนี้คุณฟุกก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ
โป
ไม่ตื่นเต้นเลยว่าไม่ตื่นเต้นเลย
พร้อมถือกับมีด มีดคู่นะผม
เอื้อ
หน้าคุณ เบิร์ตชนะครับผม
มาเดี๋ยวรอบนี้
เนื่องจากคุณฟุกสุดขี้มดตายนะผม
รอบนี้เดี๋ยวขอสร้างอุปสรรคให้เดี๋ยวเขาเป็นกรรมการ
มาเดียมาแข่งกันนะ
เดี๋ยวจุดเริ่มต้นเดี๋ยว มาสร้างจุดเริ่มต้น
โอเค เฮ้ย มาเดียอยู่ตรงจุดเริ่มต้น
เอาน้ำสามสองหนึ่งนะ
มาเดียอยู่นิ่งๆเลย
อ่ะ
อาดา เออ
สาม สองหนึ่งปิ้ว
เซ็ต เอาแล้วตอนนี้นะ ทั้งคู่ฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่สูสีมากเลยฮะ ทั้งคู่ยังสูสีเลยฮะ
ตัดระเบิดควันปาโดนตัวเอง
คุกเกียนเหรอ
วิเลือดลดใส่ตัวเอง
โอเคทั้งคู่ตอนนี้นำฮะ นำมากเลยครับโอ้โห
มาเดียเกียนอะ
น้ำโด่งเลยครับ
มาเดียรัด
โอเคกับดักมาแล้ว
เฮ้ยโป
กับดักไง
ห้ามห้ามมีเลย
เย้ชนะแล้วเว้ย
เออ
ไม่เกี่ยว มาเดียต้องฆ่ากับฟุกต่อ ถึงจะชนะ ตายละเล้งหัวดิ
แน่เราก็ชนะเบิร์ด
เออ
มาเดี๋ยวสร้างจุดระเบิดใหม่
ต่อไปเรากับฟุกต่อไปเรากับฟุก ฟุกเลย
มาเขาเป็น
เดี๋ยวระวังนะเดียข้างหน้าเลยนะ
เป็น
โอ้ยมอกลุดมอกลุด
เริ่มดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งเขาขอสร้างจุดสตาร์ทให้แข่งกันก่อน
อ่ะที่สร้างเดี๋ยวไปกำกับสถานที่
มาเดี๋ยวเราทำทำไอ้นี่ไงสนาม
เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
อ้าวเหรอ
ตรงนี้ครับมาเดี๋ยว
ครับ คุณฟุกอะคุณฟุกอะ
คุณฟุ๊กครับ
ครับ
มาเร็ว
มาทางนี้ครับ นะครับ เร็วเลยครับ
คนจะเมาก่อนนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งเริ่มครับเอาไม้เดียวไม่ไปครับ อันนี้บึ้ม อ่าคุณฟุ๊กก็เอาคุณมาเดียใช้วิชาลัดครับ
<laughs>
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลยใคร
ไม่โดนไว้
เฮ้ย
ไมเดียก็ชนะไปนะครับผมต่อไปเป็นการแข่ง สามคนรวดนะครับสามคนรวด
มาเลยครับ
ไม่มีใครเป็นคณะ
ทีนี้ ขอสร้างครับนี่ จุดเริ่มต้นก็คือ
ไอเบิร์ดไม่ไม่พากเลยตอนกูวิ่งกับฟุกอะไม่พากเลย
เดี๋ยวเพิ่งขอสร้างจุดเริ่มต้นก่อน
อุ้ยใครฟันเขา
ไม่รู้อะรู้แต่ไม่ใช่เรา
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ มาดิ เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยไม่ฆ่ากันเหรอ
ฟันเขาเขาเหลือสิบสองเลย
เฮลเบต เหี้ย เออเอาดีๆเอาดีๆแล้วเอาดีๆ เอาดีๆแล้ว
อุตส่าห์สร้างจุดสตาร์ทไม่มากันกรรมการเรานะ มาเลยครับ
มามามา
ตรงนี้ครับตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้ครับใจเย็นๆครับ บึก
เฮ้ยเห็นเห็นเส้นตรงนี้ไหมเห็นเส้นตรงกลางปะนั่นแหละจุดสตาร์ท
เบิก เบิก
มึงไม่ต้องสร้าง
เบิก
เดี๋ยวเขาเป็นกรรมการให้
แล้วเนี่ยแหละ
มา ตรงนี้เริ่มไปทางนี้หรือว่าไปขึ้นนี้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เอ๊ะขึ้นขึ้นไปทางนู้นขึ้นไปทางนู้น
อ่ะ
มา
เดี๋ยวถ้าเขา กดซีไฟเมื่อไหร่คือวิ่งเลยนะ
เออ
สาม สอง หนึ่ง
มาเดียวมันวิ่งก่อนชาวบ้านเลย เพื่อน
ถ้าอันนี้ห้ามโกงนะอันนี้ห้ามโกงเลย
อืม
อุ้ยเฮียกูบอกห้ามโกงอ้าวเฮ้ยขอโทษขอโทษเผลอฟัน ลืม
โอ้
อ้าว เฮ้ย
ไก่ปล่อยขี้เลย
คราวนี้เราเรากับเบิร์ดสู้กันคราวนี้เรากับเบิร์ดสู้กันไงไอ้ฟุกได้ที่สามไปแล้วคราวนี้เรากับเบิร์ดสู้กัน เร็วๆ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอยู่ตรง
ไปแข่งกัน
ตรงนี้ตรงขอบบันไดขั้นสุดท้าย
ครับ สาม สองหนึ่ง
มาเดี๋ยวมันไปก่อนชาวบ้านอีกแล้วเออ
ห้ามโกงห้ามโกง
<laughs> มาเดียวโดนนะ คุกฆ่าตัวตายอ่ะ คุกมันไปไหนเนี่ย
กับดักเขาไม่เหลือนะ
คุกมันไปไหนเนี่ยถามหน่อย
ตอนนี้สุจริตแล้ว
คุกโคลอยอ่ะ แต่เขาติด มาเดี๋ยววิ่งช้าจังเลย
ตั้งจุดสนามเส้นชัยแล้วครับ
ให้
มาเลย
ให้
ให้อะไรไม่ใช่คนญี่ปุ่น
ให้
นี่จุดเส้นชัย ไปมาถึงก่อนคนนั้นแพ้
ฮะวิ่งแข่งกันเหรอ
เออ
เล่นด้วย
ไปมาถึงก่อนคนนั้นแพ้นะ
ฟุกไม่มองอ่ะ
เย้อะ อ่ะเบิร์ดแพ้เบิร์ดแพ้เบิร์ดแพ้
เย่อะ
เบิร์ด
ไอห้องเต็มเสร็จยังเนี่ย
มันอยู่คนละที่กันเว้ยเออ
เอ็งจะเสร็จยังเนี่ย
เสร็จละ
แต่แล้วเมื่อกี้เอง
จะจบแล้วเนี่ย
จบนั่งนานแล้ว
จบละ
ผมสนใจวิ่งแข่งว่าถ้าวิ่งแข่งไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
วิ่งไล่แปะนะ
สนใจดิ
อ่าป้าย
สนใจสนใจ
ฉายาแบบไหนแล้ว
แต่ย้ายไหนก็ได้แล้วแต่
ถือ เอ็มเจ็ดแป๊บ
เซ็ตให้ครบแล้วกัน
วิธีการวิ่งเร็วนะครับ
เดี๋ยวขอจัดการกันวิ่งรอบไหนดี
โฟกไม่รู้อะไรแล้ว
เฮ้ยอยากเล่นไดโนเสาร์ว่ะ
เดี๋ยว
บ้า
อืม
เอ็ม เจ็ด ไม่น่าไว้ใจว่ะไม่รู้อะไรถือมีดบินดีกว่า
เอ้ยอย่าดิ
ไม่รู้อยากอยู่บูน่ะ
อ่าวิ่งรอบเซนต์แมนชั่นแล้วกัน
เฮ้ย โฟกรู้เปล่ามันมีกรรมการเกรียนด้วยมาใช้ซีไฟ
เฮ้ยเราอึดเราไม่กลัว มามามา
มันจะเป็นกับดักเพื่อการป้องกันอย่างหนึ่ง และเดียก็หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
สีไฟแม่งน่ากลัวว่ะ
เออ ถ้าโดนเต็มตัวนี่บินได้เลยนะ
เดี๋ยวก็จะพาเดี๋ยวก็จะพาลอย
โอ้เพชรเพชรเพชร
เฮีย
เอามาเดียร้องหอน
ขนมข้าวตาขนมข้าวตาขนมข้าวตาเอ
อ่าขอใช้ตัวละครช้าๆแล้วกัน
อมั่ง
อันนี้ได้ เอ็ก พี เยอะกว่า
อืม โอ้ยอืด
มาสนสนใจโปรหรือเปล่าครับ
อืม
โปรปั๊มฉายา เมื่อกี้โฟกไปไหนมา
ไม่แข่งไงวะ
ก็ วิ่งให้เร็วที่สุด แล้วก็จะมีอุปสรรคสองอุปสรรค ไม่บอกว่าคืออะไร เดี๋ยวก็รู้เอง
ถ้ามีซีไฟกูพังทิ้งได้
มาดิเริ่มตรงไหน
ตรงบันไดขั้นสุดท้าย
ฟุกเริ่มตรงไหน มาดิมาเดียมา โฟกมา
เร็วเร็ว
ห้า สี่
สี่
เฮ้ยอย่ามาเกียนดิ
เอาเดี๋ยวเขาบอกธงให้ โอ๊ยบอกหลุด
เฮ้ยอย่าเกียนดิมาเดีย
เอ้ยเอาฟุกเหรอ
นี่คือทอง นั่นคือทองนี่ไง
ขอโทษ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 
เอออย่าไปเกียนใช่บ้าง
มาเดี๋ยวเขาบอกธงให้
ทองมีสีไฟแน่เลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย
แต่แซงกู สีฟ้าคนแรกแน่ตาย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  ขอตัวไอ้สัส
ไม่โดน
เฮ้ยโฟกอย่าทำอะไรให้ดู
มาเดซิปอ่ะ
เราซิพวกเรากระโดดลงมาไอ้สัตว์
โอ้ใครเป็นผู้โชคดีเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ตาย เฮ้ยฟุกจะวิ่งทำไมเนี่ย บ้าไป
เฮ้ยกูโก
กรรมการไงต้องพักสนามต้องมีการวิ่ง
มันระยะ
อ้าววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เร็ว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 โอ๊ย
เฮ้ยเกียนเหรอมาเดีย
เย่ชนะแล้วกูฆ่าอวกาศได้
ที่เดิมที่เดิม
อืมอืม เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่รู้ใครชนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวดูนะเขาจะวางสีไฟไว้ตรงไหนนะ
เฮ้ยทุกคนเอาตัวผู้ชายดิเอาตัวผู้ชาย
นี่ หันมานะ โอเคนะ
เดี๋ยวละ เริ่มยัง
อย่าเพิ่ง ตรงนี้
เอาโฟกมันเกรียนอ่ะ
ตรงนี้
เอาแบบวิ่งลู่รอบสนามจริงก็
มาเลย
แต่กูบอกว่าตรงนี้
อ่าตรงนี้ตรงนี้
มึงกลัวอะไรเนี่ยระเบิดควัน
สามสองหนึ่งไป
เอาสัตว์โควิดคนทาง
อุ้ย สีไฟใครวะเนี่ย
ไอ้เบิร์ดกับไอ้โฟก
เฮ้ย
ไอ้สัตว์วิ่งคนละทาง
เออเออผิดทางแล้วบอสผิดทางแล้ววันนี้ผิดทางแล้วไปไปไป
สามารถปาระเบิดฆ่ากันเองได้นะ
เฮ้ย เบิร์ดเช้าเบิร์ดเช้าอ่ะ
มาได้เยอะ
หากูงงเลยเนี่ยกูวิ่งไปตรงไหน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเกียน
ไอ้สัตว์
งงอ่ะไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี่จุดเริ่มต้นจุดเดิม เดี๋ยววิ่งมาทางนี้
ครับ
วิ่งมาทางนี้ โอเค
ครับ
โอเค
นี่นี่คือจุดเริ่มต้นสนาม
ไอสัตว์บอกไว้บอกว่าตรงนี้
เริ่ม
ไป
กูบอกว่าตรงนี้เออไอ้นี่แม่งไม่ฟังเลย
เอาใหม่จะไปชนมาก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฟองเอาใหม่เอาใหม่ฟองไปนู่นฟองไปนู่นโอ้
เอ้ยเซียนอ่ะค่ะกรรมการ
ไอ้เหี้ยโฟก
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มือลื่นแมวกู
เหรอ
บ้านมึงมีแมวด้วยเหรอ
ตีแมวแล้วมาตีแมวแล้ว
แมวบ้านพ่อมึงเลย
มามามา
ฟุกอยู่ไหนอ่ะ
จางจริงมาดิ
อักสนามไปเอาเองไม่สั่นนะ
มันต้องไปทางไหนอ่ะ อันนี้ฐานคนนะฟุกใจเย็น
และมาทางที่เบิร์ดวิ่งนั่นแหละเออ
โอเค
มาทางที่เบิร์ดวิ่ง
อุ้ย
มือลั่น
อืม รับแป๊บนึง
อืม
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
กรรมการมือลั่นมันเลยกว่า
ลุมกรรมการดีกว่า
อุ้ย
แยกกูอยู่อันดับหนึ่ง
ไม่มีอะไรทำ
เล่นกลดีกว่า
อยู่อันดับหนึ่ง
ไม่มีอะไรทำเฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นปั๊มไก่มาดีกว่า
เล่นกลสองสองเปล่า
ใครเป็นไก่ต้องไปอยู่ทีมคนเดียว
ทำไมเราไม่มีภารกิจให้ทำเลยวะ
มา เขาขอเป็นไก่ดิ
มา ตาหน้าเขาขอเป็นนะ
โอ้ไก่มันก็คือการปั๊ม
เอ้ย เล่นเป็นไก่ดิ
มันจะเป็นไก่
ไก่ดันมีดดิฟุกเล่นอะไรเนี่ย
ไม่เอามีดเอากล
เออ ทำไมเขาถือ เค ทู เนี่ย
เอ้าปิดพกด้วยปิดพกด้วยให้เกียรติทิ้ง
อยู่ดีๆก็ถือ เค ทู
ไม่กลัวแย่งเหรอ เออ รู้สึกว่าไก่ตัวนี้จะโหดมาก
ฮา อย่างฮาเลยเมื่อกี้ ไม่มีอะไรทำค่ากรรมการ
สัตว์
เอ้ยด่านนี้มันมีบาเลตด้วยมันมีให้เก็บฟรี